ที่รัก ที่รัก นี่คุณแอบดูโทรศัพท์ฉันตอนที่ฉันไปอาบน้ำใช่ไหม
ใช่จิ๊บ แล้วผมก็เห็นคุณเนี่ยแอบคุยกับผู้ชายคนหนึ่งด้วยนะคุยเช้ากลางวันแล้วก็ตอนเย็นเลยอ่ะ คุยทุกวันเลย เออใช่สิเขาชวนคุณไปเที่ยวเกาะสมุยด้วยไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เขาเป็นเพื่อนฉันอะ เพื่อนสมัยมัธยม
โอ้ยโอ้ยจริงเหรอจิ๊บ เฮ้ยผมว่านะความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยคงดีมากเลยสินะ ผมคิดว่าถ้าคุณไปเที่ยวกับเขาสักสองสามวันไปพักผ่อนกับเขาสักสองสามวันเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ
จริงเหรอคะที่รัก เออ ที่รัก คุณเนี่ยดีกับฉันมากมากเลยนะคะ ฉันก็คิดว่าคุณเนี่ยจะไม่ให้ฉันไปซะละ รักที่สุดเลยนะคะ สามีที่เข้าใจแบบเนี้ย
จิ๊บ ผมขอถามคุณอีกครั้งหนึ่งสิ คุณกับเขาเนี่ย เป็นเพื่อนกันจริงๆเหรอ
ก็ ใช่นะสิ ฉันจะโกหกคุณไปทำไม
อืม ถ้างั้นเนี่ยคุณก็ไปเที่ยวกับเขาเถอะ ไปเที่ยวให้มีความสุขนะ
ที่รัก คุณอนุญาตให้ฉันไปเที่ยวกับเพื่อนจริงๆหรอ เพื่อนของฉันคนนี้เนี่ย เขาเป็นผู้ชายนะ คุณไม่กลัวว่า ฉันกับเพื่อนของฉันเนี่ย จะทำอะไรที่มันผิดพลาดหรอ
กลัวแล้วจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาล่ะ อะไรที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องเกิด อะไรที่มันไม่เกิดขึ้น มันก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นเลย
ที่รัก ถ้าคุณอนุญาตให้ฉันไปเที่ยวเนี่ย ไปเที่ยวครั้งนี้ ฉันไปสิบ ถึงยี่สิบวันเลยนะ
อะไรนะจิ๊บ สิบถึงยี่สิบวันเลยเหรอ ที่ผมอนุญาตให้คุณไปเที่ยวเนี่ย ผมไม่คิดว่าคุณจะไปนานขนาดนี้นะ แต่นี่คุณไปตั้งสิบถึงยี่สิบวันคุณไปทำอะไรนานขนาดนี้อ่ะ
ก็ เพื่อนฉันบอกว่าเขาจะพาฉันเนี่ยไปเที่ยวหลายที่เลย บินไปที่เกาะเสม็ด แล้วก็จะไปต่อที่ภูเก็ต แล้วก็แวะมาช้อปปิ้งต่อที่กทม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับมาส่งฉันที่เชียงใหม่ จบทริปนี้เนี่ย ก็ประมาณยี่สิบวันได้ค่ะ
อืม คุณไปเที่ยวเถอะ ผมอยู่ดูแลบ้านก็ได้ คุณวางใจเถอะนะ แค่ไปเที่ยวให้มีความสุข แค่นี้ก็พอแล้ว
ที่รัก ทำไม คุณถึงใจกว้างขนาดนี้ล่ะ ไม่ขัดขวางความเป็นอิสระของฉัน เหมือนเมื่อก่อน แต่ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่คุณเข้าใจฉันแบบเนี้ย
ก็หลังจากที่เราสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ย ทุกครั้งเวลาที่คุณจะออกไปเที่ยว ผมก็มักจะโทรตาม โทรจิกคุณตลอด แล้วพอคุณกลับมาที่บ้าน เราสองคนก็จะทะเลาะกัน ทำให้คุณไม่มีความสุข ผมก็เลยคิดว่าครั้งนี้เนี่ย ผมจะไม่โทรจิก ไม่โทรตามคุณอีกเลย ผมจะให้อิสระกับคุณ และผมจะให้คุณเป็นคนตัดสินใจ และผม ก็จะเคารพการตัดสินใจของคุณให้มากขึ้นกว่านี้ด้วย
จริงนะ เออ ที่รัก นี่ คุณคิดแบบนี้จริงๆเหรอคะ
อืม
ที่รัก คุณเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดีมากมากเลยนะคะ รู้จักปรับตัวให้เข้ากับนิสัยของภรรยาของตัวเอง เข้าใจภรรยาของตัวเองมากขึ้น ฉันเนี่ยรู้สึกภูมิใจในตัวคุณ แล้วก็รักคุณมากขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคะ รู้ตัวบ้างไหม
เอาละเอาละ คุณรีบไปเตรียมตัวแล้วก็ไปเก็บเสื้อผ้าได้ละ ออกไปเที่ยวข้างนอกเนี่ย ดูแลตัวเองด้วยนะ
เออ ที่รักคะ คุณ ไม่ไปส่งฉันที่สนามบินเหรอคะ
<laughs> พอดีว่าผมยังมีงานที่ต้องทำอีกตั้งเยอะแยะเลยอะ คุณก็เรียกแท็กซี่ไปแล้วกันนะ
เอองั้นฉันขอตัวขึ้นไปเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ ที่รัก ฉันจะไปแล้วนะ
ครับ เดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ รักมากนะคะ จุ๊บจุ๊บ เราเข้ากลับมานะ
หลังจากที่เขาเดินออกจากบ้านไป ก็ทำให้ผมรู้แล้วว่าผมเป็นฝ่ายแพ้ อะไรที่เป็นของเรา ยังไงก็ต้องเป็นของเรา อะไรที่ไม่ใช่ของเรา ต่อให้เรายื้อให้ตายแค่ไหน ก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดี ก้าวสุดท้ายที่เขาเดินออกจากบ้านไป ผมก็ได้ตัดสินใจที่จะขายบ้านทิ้ง แล้วตัดสินใจที่จะไม่มีวันเจอเขาอีกเลย
ที่รัก ทำไมโทรศัพท์ของคุณเนี่ยถึงโทรไม่ติดมาหลายวันแล้วล่ะคะ ฟีฟ่า ฉันกลับบ้านแล้วนะ แล้วตอนเนี้ยฉันก็อยู่หน้าปากซอยแล้วด้วย เออใช่สิ ฉันลืมพกกุญแจบ้านมาด้วยนะคะ ตอนนี้คุณอยู่บ้านไหม แล้วกุญแจบ้านเนี่ยซ่อนไว้ตรงจุดเดิมหรือเปล่า รองเท้าก็อยู่หน้าบ้านนี่ ต้องอยู่ในบ้านแน่เลย ที่รัก ที่รัก คุณอยู่บ้านไหมคะ ที่รักคะ ที่รัก
อืม
นี่ คุณเป็นใครเนี่ย มาอยู่ในบ้านฉันได้ไง ฮะ
นี่ คุณนั่นแหละเป็นใครแล้วนี่มาเคาะประตูบ้านผมได้ยังไง บ้านหลังนี้ผมซื้อมาเป็นเดือนแล้วนะมันจะเป็นบ้านของคุณได้ไง
ไม่จริงอะฟีฟ่า ฟีฟ่า ฟีฟ่า คุณอยู่ข้างในใช่ไหม
เดี๋ยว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 ถอยไปนะอะไรของคุณเนี่ย เฮ้ย บอกให้ถอยไปไง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ออกไปนะผมจะเรียกตำรวจมาลากตัวคุณออกไปเดี๋ยวนี้แหละ ผมบอกแล้วไงว่าบ้านหลังนี้เป็นของผมผมซื้อมาแล้ว ฮีคนบ้าอะไรวะพูดไม่รู้เรื่อง ไปเลยนะ ฮี
มีหมายเลขที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งค่ะ The number you dialed does not exist.
ที่รัก คุณอนุญาตให้ฉันไปเที่ยวกับเพื่อนจริงๆหรอ เพื่อนของฉันคนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ชายนะ คุณไม่กลัวว่า ฉันกับเพื่อนของฉันเนี่ย จะทำอะไรที่มันผิดพลาดหรอ
กลัวแล้วจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาล่ะ อะไรที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องเกิด อะไรที่มันไม่เกิดขึ้น มันก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นเลย
พี่ฟ้า ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว
จิ๊บ ครั้งนี้เราคงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว คุณจงจำไว้ ว่าผมเคยรักคุณ เคยพยายาม มุ่งมั่นทุกอย่างที่คุณต้องการ แต่คุณไม่เคยเห็นค่าในสิ่งที่ผมทำเลย ผมทำดีที่สุดแล้ว ผมก็เสียใจ ที่จำเป็นต้องปล่อยมือคุณ ที่ผ่านมา คุณไม่เคยผิดเลย แต่ผิดที่ผมเอง ที่ทำในสิ่งที่คุณต้องการไม่เคยได้ จะว่าไปแล้วเนี่ย การตัดสินใจครั้งนี้ ก็เป็นสิ่งที่คุณเป็นคนเลือกเองนะ
รอหนูด้วยค่ะ จอดก่อนค่ะ จอดก่อน จอดก่อนสิคะ จอดก่อนสิคะ แท็กซี่ค่ะ แท็กซี่ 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 จอดก่อนสิคะ เออ พี่โชเฟอร์คะ แถวนี้ต่อรถยากมากเลยอะ พี่ให้หนูติดรถไปด้วยคนสิคะ
เออ <laughs> คุณผู้หญิงครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าผมมีลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ถ้างั้นรบกวนคุณรอรถคันใหม่เถอะนะครับ
แต่ว่า พี่โชเฟอร์คะ หนูมารอรถก็ครึ่งวันแล้วนะคะ แถวนี้ไม่มีรถวิ่งผ่านมาเลยอะ พี่สงสารหนูเถอะนะ ให้หนูไปด้วยคนนะคะ นะคะ
คุณผู้หญิงครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ พอดีว่าผมมีลูกค้าอยู่แล้ว ถ้าจะให้รับลูกค้าซ้อนกันเนี่ยคงไม่ได้ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ
เอ่อ โชเฟอร์ครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ให้เขาขึ้นมาด้วยก็ได้ครับ พอดีว่ายังมีที่นั่งอีกเยอะเลยครับ
อ๋อครับ ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ คุณผู้หญิงครับ คุณลูกค้าคนนี้เขาอนุญาตให้คุณขึ้นรถมาด้วยกันได้ ถ้างั้นคุณก็ขึ้นรถมาด้วยกันได้เลยนะครับ เชิญครับ
ค่ะ เหม็นอะไรอะ เหม็นกับหนูตายเนี่ย เหม็นมากเลยนะเนี่ย หืม เหม็นเท้าแกนี่เองอะนี่แกไม่รู้เรื่องเลยหรือไงฮะเฮ้ยเหม็น
เออผมผมขอโทษนะครับ พอดีว่าผมทำงานเป็นกรรมกรนะครับฝ่าเท้าก็เลยมีเหงื่อออกมันก็เลยส่งกลิ่นเหม็นมานะครับ ผมขอโทษนะครับ
หืมแหวะ เหม็นขนาดนี้ใครจะไปทนไหว พี่โชเฟอร์คะพี่ช่วยจัดการให้หนูหน่อยนะคะ
เออ คุณผู้หญิงครับคืออย่างนี้นะครับ พี่ผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนขึ้นรถมาก่อนส่วนคุณผู้หญิงเป็นคนที่ขึ้นมาทีหลังและที่สำคัญเนี่ยพี่ผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนอนุญาตให้คุณขึ้นรถมาเองนะครับผมว่าคุณไม่สมควรไปต่อว่าเขาแบบนี้นะครับ
นี่ ใครขึ้นก่อนขึ้นหลังแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยฮะ ถ้าพี่ไล่มันลงรถได้เนี่ยนะฉันจะเพิ่มค่ารถให้ห้าเท่าไปเลย เอ้า ยังไม่ไล่มันไปอีก อ๋อที่แท้เงินไม่พอนี่เองได้งั้นหนูให้ค่ารถเพิ่มสิบเท่าเลยแล้วกัน เนี่ย พอใจยัง
ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ลงรถเดี๋ยวนี้แหละครับ
คนจนเอ้ยดูฉันสิ มีเงินทำอะไรก็ได้ชิวๆไปเลยไปชิว นี่เหม็น นี่ พี่มาเปิดประตูรถฝั่งนี้ทำไมอ่ะ
ลงมาเดี๋ยวนี้นะ ลงมา
นี่ พี่ทำแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
พี่เขาอุตส่าห์ใจดีให้คุณขึ้นรถมาด้วยกันแต่คุณกลับไปรังเกียจเขาดูถูกเขาหาว่าเขามีกลิ่นตัวคุณนี่มัน
นี่ สมองพี่มีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยฮะ ฉันอุตส่าห์ให้ค่ารถตั้งสิบเท่าแต่ว่าพี่ไม่เอาแต่กลับไปเอาค่ารถกับไอ้กรรมกรที่ทำให้รถพี่เหม็นไปทั้งคันเนี่ยนะ
กรรมกรแล้วไง มีกลิ่นตัวแล้วไง เขาเป็นกรรมกรเราก็เลยไม่จำเป็นต้องเคารพเขางั้นเหรอ ขอโทษด้วยนะครับ เงินค่าจ้างของคุณสิบเท่าผมไม่ต้องการ ถอยออกไปจากรถผมเดี๋ยวนี้
ไอ้บ้าเอ้ย ฉันเดินไปเองก็ได้ออกไปถนนใหญ่ก็มีรถตั้งเยอะตั้งแยะฉันไม่แคร์กันหรอกโอ๊ยไอ้บ้าเอ้ย เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาช่วยลูกช้างด้วยนะอย่ามาอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยนะคะ
ใครรับตุ๊กตาตัวนี้ได้ฉันจะยอมแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น
เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใครจะได้ฉันไปเป็นเมียนะ อ้าว อ้าวแล้วหายไปไหนหมดวะเนี่ย นี่ ตุ๊กตาของฉันไปอยู่ที่แกได้ยังไงแล้วผัวฉันล่ะผัวฉันอยู่ไหนผัวฉันหายไปไหนหมด เฮ้ย
เออคือ
คือคือคืออะไรของแกฮะ นี่มันตุ๊กตาของฉัน
นี่เธอ ใครอยากได้ตุ๊กตาของเธอไม่ทราบฮะฉันไม่อยากได้หรอกนะ ไอ้ผู้หญิงหน้าด้านไร้ยางอายไร้มารยาท นี่เธอคงไม่รู้ใช่ไหมว่าทำไมผู้ชายสามคนเนี่ยเขาถึงวิ่งหนีเธอไปไม่มีใครอยากได้เธอเป็นเมียเลยสักคน ฉันจะเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะ เนี่ยผู้ชายคนนี้คือคนแรกที่รับตุ๊กตาได้
อีผู้หญิงเจ้าชู้อีผู้หญิงหลายใจน้อยยังมีหน้าจะมาโยนตุ๊กตาเลือกแฟน ใครจะเอาก็เอาไปเลยนะกูไม่เอา นี่ มึงมึงเอาไปเลยนะ
เฮ้ยได้ไงวะ
เพราะนิสัยความเจ้าชู้ของเธอพอเขาได้รับตุ๊กตาปุ๊บเขาก็โยนต่อให้คนอื่นแล้วเขาก็วิ่งหนีไปเลย แล้วไอ้คนที่สองเนี่ยนะนี่ คนนี้
เฮ้ย จะได้ไงวะ ไอ้ไอ้ไอ้ผู้หญิงตอแหลไอ้ผู้หญิงชอบชอบโกหก เดี๋ยวก็อ้างว่ากำลังทำงานอยู่ติดประชุมอยู่กับเพื่อนอยู่อยู่กับพ่ออยู่กับแม่สารพัดข้ออ้างแบบนี้ เพื่อที่จะไปอยู่กับไอ้ผู้ชายพวกนี้นะ ผู้หญิงแบบนี้กูไม่เอามาเป็นเมียหรอก เออมึง มึงนั่นแหละ มึงเอาไปเลยนะ มึงเอาไปเลยกูไม่เอามึงเอาไปเลย
ผู้ชายคนที่สองเนี่ยนะเขารับความตอแหลของเธอไม่ไหว เธอรู้ไหมเขาพูดว่าไงเขาบอกว่ามันไม่คุ้มที่จะเอาเธอเนี่ยไปเป็นเมียพอเขาได้รับตุ๊กตาจากคนแรกเขาก็โยนต่อไปให้คนที่สามนี่คนที่สามเนี่ยคนเนี้ยพอคนที่สามได้รับตุ๊กตาเนี่ยนะเขาก็โยนต่อมาให้ฉันแล้วเขาก็วิ่งหนีไปเหมือนสองคนนั้นน่ะ มันเป็นเพราะอะไรล่ะ เธอไม่รู้เหรอ
โรคเอดส์ โรคหนองใน ซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบเฮ้ยไอ้ผู้หญิงมั่วซั่วแบบเนี้ยกูก็ไม่เอาหรอกกูกลัวติดโรคว่ะ พวกมึงสองตัวเนี่ยไม่ต้องโยนขี้ให้กูเลยนะเอาขึ้นไปเลย
ผู้หญิงสกปรกสกปรกอย่างเธอเนี่ยนะไม่มีใครเลือกเป็นคู่ชีวิตมันก็ไม่แปลกหรอก นี่ฉันจะบอกว่าให้เอาบุญนะว่าผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยไปหาคู่นอนแทนคู่ชีวิตเถอะ เธอ
วันนี้วันบ้าอะไรวะ ผู้ชายสามคนมาเจอกันได้ยังไงวะเนี่ย
อิงฟ้า ไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นใครเนี่ยแล้วนี่ คุณไปควงแขนมันทำไมเนี่ย
ถอยไปเลยนะ อิงฟ้า ไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เดี๋ยวนี้ มึงเป็นใครเนี่ยออกห่างจากแฟนกูเดี๋ยวนี้นะ
เออ
เอา
เออ
ใจเย็นก่อนนะครับทุกคน ผมเนี่ยแหละเป็นแฟนตัวจริงของอิงฟ้า ว่าแต่พวกคุณเนี่ยเป็นใคร
จะเป็นไปได้ยังไงกูต่างหากที่เป็นแฟนของอิงฟ้า
เฮ้ย จะใช่พวกแกได้ยังไง กูต่างหากที่เป็นแฟนตัวจริงของอิงฟ้า
เอา หยุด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  พวกพี่ทั้งสามคนเนี่ยเป็นแฟนของหนูทั้งสามคนนั่นแหละ
Oh my god.
What?
คือว่าหนูอยากมีชีวิตที่ดีน่ะ หนูก็เลยต้องมีตัวเลือกเยอะๆหน่อย งั้นเอาแบบนี้นะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะยืนหันหลัง แล้วจะโยนตุ๊กตาตัวนี้ให้พี่ทั้งสามคน ใครที่รับตุ๊กตาตัวนี้ได้ หนูเนี่ยก็จะแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น ตามนี้นะ <laughs> มานี่เลยค่ะ ยืนนี่นะ <laughs> พอแกพอตุ๊กตาตัวนี้แท้ๆเลยทำให้ฉันมาเดินห้างผิดวัน แล้วสองคนนั้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ โอ๊ยดวงฉันทำไมมันซวยแบบนี้วะ
นี่เจ๊ ความลับอะมันไม่มีในโลกหรอกนะ หลอกคนอื่น ก็เท่ากับหลอกตัวเอง นี่เจ๊ทำตัวเองให้มีค่า แล้วสิ่งที่มีค่าก็จะมาหาเราเอง
เฮ้ย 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 นี่ แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ย มายุ่งอะไรกับชีวิตฉัน